ฝากกดไลค์กด Subscribe แน่เด้อ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety TV นะครับผมก็มาอัปเดตกันนะครับผม ข่าวนะครับผมข่าวเกี่ยวกับกวินต่อเนื่องนะเมื่อกี้ผมก็อัปเดตไปละข่าวกวินนะครับผมอันนี้เป็นทางด้านของต้นสังกัดจริงๆนะตอนนี้ของเขาก็คือ OH Leuven เนาะทางด้านเจ้าของ OH Leuven ก็คือคุณอัยวัฒน์นะก็ บอกแล้วว่าน่าจะ เขาเรียกไม่ฝืนทนเนาะไม่ฝืนทนมากกว่าก็พร้อมที่จะเปิดไฟเขียวให้กวินนะครับเจรจาย้ายทีมแบบไม่มีค่าตัวนะครับแบบฟรีฟรีฟรีหรือเปล่าฟรีฟรีย้ายแบบไม่มีค่าตัวนะครับ ทางด้านหลังจากที่ตองกวินธรรมสัจจานันท์ย้ายจากกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดนั่นเองนะ SCG เมืองทองนะไปร่วมกับ OH Leuven ในลีกเบลเยียมเมื่อปี 2018 นะครับแต่ตลอด 2 ปีกว่ากวินแทบจะไม่มีโอกาสได้ลงสนามมากนักแม้ปัจจุบันจะถูกยืมตัวมาเฝ้าเสาให้กับคอนซาโดเรซัปโปโรในเจลีกก็ยังเบียดขึ้นทีมตัวจริงไม่ได้นั่นเองนะครับผมโดยกวินก็ได้ลงเล่นแค่ 2 นัดเท่านั้นในลีกญี่ปุ่นนะในเจลีกบอลถ้วยด้วยซ้ำมั้ง คือในส่วนของบอลถ้วยลูวันคัพนะครับนัดที่ชนะซานเฟเซ่2-1 และเสมอกับโยโกฮาม่า FC ไป1-1 ขณะที่ในเจลีกเขายังไม่ได้รับโอกาสที่จะลงเฝ้าเสาเลยนะครับทำให้กระแสข่าวว่าบิ๊กท็อปนะครับนายอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภานะประธานบริหาร King Power เจ้าของสโมสร OH Leuven นะครับผมก็ พร้อมที่จะไฟเขียวให้กับกวินนะครับ สามารถเจรจากับทีมใดๆก็ได้นะที่สนใจอยากไปร่วมทัพนะครับโดย OH Leuven จะไม่คิดค่าตัวหรือค่าเซ็นสัญญาแต่อย่างใดนะเพื่อให้ตองได้มีโอกาสได้ลงเล่นให้มากขึ้นนั่นเองนะครับผมเขาก็เห็นใจนะว่าเอ้ย ไปซัปโปโรก็ไม่ได้เล่นนู่นนี่นั่นอย่างนั้นก็ปล่อยให้เขาได้ไปเล่นในพื้นที่ ที่ควรได้เล่นนะครับผมจะได้มีความมั่นใจอะไรบ้างนะร้างสนามมานานเหมือนไม่ได้ลงเหมือนแขวนสตั๊ดไปเลยอ่ะนะอารมณ์ประมาณนั้นอ่ะไม่ได้ลงสนาม ไม่ได้ลงสนามจริงเลยนะครับผม เป็นที่คาดกันว่านะกวินในวัย30 ปีจะเปิดเจรจากับทีมใดซึ่งมีข่าวว่าการท่าเรือ FC นะครับทีมดังของไทยลีกกำลังให้ความสนใจ ดึงกวินไปเฝ้าเสาอยู่เช่นกันอ่ะแล้ว รัตนัยส่องแสงจันทร์ไงผู้รักษาประตูของท่าเรือคนปัจจุบันนะจะคิดยังไงต่อไปนะฮะเขาก็ทำผลงานได้ดีอยู่นะ รัตนัยส่องแสงจันทร์แต่อาจจะ ตัวไม่ใหญ่มากเนาะตัวไม่ใหญ่มากสำหรับตำแหน่งผู้รักษาประตูเนาะแต่กวินไปก็ถ้าไปท่าเรือ ก็สร้างสีสันนะ ก็อย่างน้อยก็ได้ลงเล่นนะถ้ามากลับมาเมืองไทยอย่างน้อยก็ได้ลงเล่นไม่อย่างน้อยหรอกได้ก็ได้ลงเล่นเลยแหละนะครับผมเครดิตอย่างกวินนะได้ลงแน่นอนครับแต่ไปอยู่ซัปโปโรแดนสนธยาผมก็ว่า ก็คงรอจน ขนหน้าแข้งงอกนะก็ไม่ได้ลงเล่นนะครับผม <laughs> โอเคครับสำหรับข่าวนี้ก็อำลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนช่องรายเดือนคุณแอบเหงาที่เสาไฟคุณคิวส์เปเปอร์มาเช่คุณ4315วรพงษ์นิยมญาติ